เมรีฟาร์มสวัสดีจ้าเมรีฟาร์มสวัสดีจ้าสวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี เอฟ ซี เมรีฟาร์มทุกท่านเลยนะคะลูกค้าจ๋าวันนี้เมรีเอาลูกวัวมาฝากอีกแล้วจ้าถามหากันมาเยอะถามหากันมาบ่อยๆเลยนะจ๊ะ เมทำไมมีแต่ควายทำไมลงแต่คลิปควายไม่เห็นลงคลิปวัวบ้างเลยนะคะเอามาแล้วนะคะตามใจทุกท่านเลยจ้า ชุดนี้เพศเมียทั้งหมดแปดตัวนะเพศเมียทั้งหมดแปดตัวนะลูกค้านะเพศเมียทั้งหมดแปดตัวตัวผู้สี่ตัวชุดนี้สิบสองตัวจ้าสวยๆเลยนะจ๊ะ ราคาอยู่ที่ตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาทสวยๆเลยจ้าคุณแม่จ๋าสวยๆเลยจ้าคุณพ่อจ๋า ชุดนี้ตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาทนะคะยกชุดสิบสองตัวเมรีส่งให้ฟรีระยะทางสองร้อยห้าสิบกิโลเมตรเมรีส่งให้ฟรีระยะทางสองร้อยห้าสิบกิโลเมตรจ้า สวยๆหน้าตาดีๆเลยนะคะสวยๆหน้าตาดีๆเลยนะคะผิวเกลี้ยงๆมันๆเลยนะคะเรื่อมๆเลยนะจ๊ะใครสนใจชุดนี้สิบสองตัวเพศเมียทั้งหมดแปดตัวเพศผู้ สี่ตัวชุดนี้นะคะชุดนี้เพศเมียแปดเพศผู้สี่ ใครสนใจนะคะเมรีฟาร์มตั้งอยู่อำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีผ่านไปผ่านมาแวะมาชมแวะมาดูแวะมาซื้อได้นะจ๊ะที่อำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีเมรีตั้งอยู่ที่ บ้านดอนงัวตำบลไหลทุ่งอำเภอตะการพืชผลจ้า ชุดนี้เพศเมียเยอะๆเพศเมียหนักๆเพศเมียแน่นๆเลยนะจ๊ะ เอาแน่นๆเลยนะ อายุตั้งแต่สามถึงห้าเดือนสามเดือนถึงห้าเดือนนะคะลูกผสมชาโรเล่ก็มีลูกผสมชาโรเล่ก็มีนะแม่นะ ไทยกลางไทยผ้าเรายกชุดนี่คือค้ากันไปเลยนะคะลูกค้ายกชุดนี่คือค้ากันไปเลยนะคะไทยกลางไทยผ้าเราลูกผสมบามันลูกผสมชาโรเล่แล้วแต่ตัวนะคะแต่ละตัวมันก็ หน้าตามันไม่เหมือนกันอยู่แล้วจ้าลูกค้าจ๋า ใครสนใจชุดนี้นะคะศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้าจ้า ราคาเฉลี่ยต่อตัวตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาทจ้าลูกค้าจ๋าเพศผู้มีเพศเมียมีนะคะชุดนี้เพศเมียจะเยอะหน่อยจ้า ลูกค้าจ๋าวัวตามในรูปวัวตามในคลิปเลยนะจ๊ะวัวตามในรูปในคลิปเลยนะ สวยๆแบบนี้เลยจ้าใครสนใจนะคะศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้าจ้าลูกค้าจ๋า งามๆเลยจ้าลูกผสมบามันมีลูกผสมชาโรเล่มีไทยกลางมีไทยพาเรามีจ้าลูกค้า ไทยใหญ่มีนะจ๊ะชุดนี้ปนกันหมดเลยจ้ะ ราคาตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย ลูกค้าซื้อไปยังไงก็คุ้มนะคะตัวนี้เพศเมียสีขาวสวยๆจ้าลูกค้า ตัวนี้ก็เพศเมียนะคะสวยๆเลยจ้ะ อ่ะมาดูตัวนี้ดีกว่าอ่ะ ยกชุดสิบสองตัวนะคะลูกค้านะยกชุดสิบสองตัว ส่งฟรีชุดนี้แม่ค้าส่งให้ฟรีระยะทางสองร้อยห้าสิบกิโลสองร้อยห้าสิบกิโลนะคะวัดจากหน้าบ้านแม่ค้าได้เลยนะคะสองร้อยห้าสิบกิโลใครอยู่ไม่เกินสองร้อยห้าสิบกิโลแม่ค้าส่งให้ฟรีราคานี้ไม่มีบวกเพิ่มแน่นอนเก็บเงินปลายทางเก็บเงินหน้าบ้านลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าจะเก็บอ่าจะ โกงเงินมัดจำไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่าแม่ค้าไม่ได้เก็บเงินมัดจำนะคะลูกค้านะแม่ค้าไม่ได้เก็บมัดจำนะ นอกจากลูกค้าจะสั่งจนอกจากลูกค้าจะสั่งจอง สั่งจองวันนี้พรุ่งนี้เมื่อรืนนี้ค่อยรับอะไรเงี้ยถึงจะได้เก็บเงินมัดจำนะคะลูกค้า นี่เลยสวยๆแบบนี้เลยมีใครสนใจมีใครอยากได้ไหมเฉลี่ยแล้วตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาทตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาทจ้า หน้าตาดีๆแบบนี้เลยนะ สวยๆแบบนี้เลยจ้า ชุดนี้ดีหน่อยนะคะตัวเมียเยอะนะคะชุดนี้ดีหน่อยตัวเมียเยอะนะคะ ใครสนใจนะคะใครสนใจชุดนี้รีบโทรเลยสายด่วนสายตรงหาเมรีฟาร์มได้เลยจ้าศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า เมรีฟาร์มพร้อมให้บริการทุกท่านบริการทุกระดับประทับใจต้องไว้ใจเมรีฟาร์มขายจริงส่งจริงเก็บเงินปลายทางเก็บเงินหน้าบ้านขายเองส่งเองลูกค้าไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลนะจ๊ะ สำหรับวันนี้เมรีฟาร์มขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกันใหม่ไรหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า